อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องอำเภอบ้านฝางครับ ส่งต่อให้กับศิลปินน้องใหม่ไต่ดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
วันเดือนเป็นพอสอถ้าทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปนับเวลาปล่อยให้ตรงคงคืนไปไม่กลับมาหรือไปขึ้นฟ้าลองเดินละเมออยู่คืนขอให้นางย่านกันใจ ตายโอ้ลาบัวไปหายอยากละพอไปให้เอิ้นหาทางบ่หนึ่ง อยากขอบอกเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หมดเพื่อรอมา สาวไกลบ้านเลยฝนโดนนานไปพวกปากยังบ่เห็นผู้ใดผู้คอยไอ้เงินจอยมาไหลยืนลงตมเขาสังคมเลยลงลงไปได้อยู่ใส่นอนเจ้าไอ้คนเก่าในนอนมือไกลหนาคนที่เคยสบตากันยังขาดเจ้าอยู่น้ำตากูใส่กันเพื่อนเขาใส่ใจ น้ำแบบความใจอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราสืบข่าวรู้ข่าวข่าวคนไกลไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอ็นแอวสุดท้ายไอ้หมดฟังแล้วที่จะได้กลับคืนมา เกิดมากับตาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่เคยส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หา น้ำแบกบ่มาแทนรอทุ่งนาใส่บอกอายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอนนกกาลูกขึ้นคอนกับรักนอนก่อนยำเป็นอยู่ใส่หลับเป็นอายคือทอดลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจะเป็นก็แต่อายลายคำแม่คือทอดเจ้าได้หลายหักแม่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้องคำแพงอายคนเก่า ยังเฝ้ารอ วันเดือนจะเลื่อนพ่อสอใดวันเดือนจะเลื่อนพ่อสอใดหาหัวใจไอ้ก็เลื่อนตำแหน่งความหักความแพ้แต่ยังมีให้เจ้าคือเขาบอกเตือนไปไอ้เอิ้นใส่ผู้หนึ่งหาเศร้าคำเป็นคำน้องมาเจ้าได้ยินบอกมันมีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย ขอบคุณน้องกำลังใจครับส่งต่อน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
สวัสดีพี่น้องขอนแก่นสุขุทุกคนกันแล้วกันครับ ร่วมฟ้อนซอยกันได้ครับเด้อ มีเหล้าขาวกับสองสาวลงในแก้ว มองอีกแล้วบักสอตายบ้างอย่าเลย คนอย่างเราเล่านี่เลยคือรางวัล ดื่มให้มันสาใจไม่เคยเจ็บ เพราะว่าเขาเองเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารักแท้ จีบมาโดนกระโดดคนจังหวัดแท้ จีบกันแท้สองเราเขาทำลาย อธิบายได้ไหมใครดื่มก่อน โถบางอ่อนไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าเป็นรู้แก่ใจ เงินเท่าไหร่ยานไอเดียวก็คิวใจ เสียงแหบเสียงแห้งแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ อายแม่มาคือว่ากันว่าเด็กเคยยังเฮนาว่าคนแพ้แก่เขา นอกจากเราว่ามีผู้จริงใจ ดื่มให้มันเมาไม้ที่ไหลลงคือน้ำ เอาความช้ำที่มันทำให้ใจหมดเหลือพอแล้วจากน้องที่เคยจ้องว่าฮักแท้ สายแห้งๆ หมดหาแก้งกับเขาก็เอาดีน้ำเขา ส่วนเราสาวอยู่ด้านนี้ ทำความดีไม่ขึ้น ก็ให้มันเงินจะลืมโลกไปเลย วันของเขาละโน ไอ้มันโนบอกกล้าไปเลย กลัวเห็นความเฉยเมย เลยหนีมาลอยเมา ก็เอาเหล้าหยดยาพรม เราคงผสมความช้ำพี่ แก้วนี้แน่คนดีที่เคยชม สลองใจว่าเจ้าสุขสันต์ อีกแก้วนั้นก็เผาความช้ำตรม ที่เหลืออีกสองสามกลม จะดื่มไม่ครบว่าเผาความร้าวราน ก็ตายก็เคยอายไปเว้า ตอนน้องเจ้าเข้าวิธีแต่งงาน ตอนเจ้าต้องลงของแก ให้พวกเราแทนไปพวกวัน เราแก้วนี้ลืมไปพอในโอกาส อีกแล้วแก้วนั้นจะดื่มมันให้ลืมเธอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ชมพู่สุภาวดีเจ้าของผลงานเพลง
ผัวป๋ากะงามโลด
ผัวป๋ากะงามโลด
ฝากไว้นะครับ กับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
แม่นครับ
ศิลปิน
อีกหลายคนเลย บ่ว่าจะเป็นพี่แมนมณีวรรณ
ใช่
ปีนี้นะครับพี่แมนมณีวรรณสังกัดนะครับค่ายเพลงสาวน้อยเพชรแพงเนี่ย
สิขึ้นยืนเวทีสาวน้อยหรือยืนวงสองพี่น้องรอลุ้นฤดูกาล
แม่นครับ แล้วก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ วันที่ 25 นี้ 9 โมงเช้าครับ FC สาวน้อยเขาคนละแชร์เลย
หรือพี่น้องมีการมีงานบอลนะครับ ตอนนี้พี่แมนขึ้นสังกัดเต็มวงแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้อีกในเทศกาลต่างๆนะครับ ช่วงนี้ติดต่อได้กับบอสโจได้เลยนะครับ เป็นวงของพี่แมน
แมนครับ แมนมณีวรรณเต็มวง
ใช่
ภายใต้การดูแลของลุงโจครับ
ครับผม
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมานี่มาเบิดอำเภอ
ว่ามันของมากว่าได้อีกเดี๋ยวว่าหนาทางคุณ
สุดยอด สวัสดีสวัสดีอย่างหา 6 ทุ่มอีกพี่น้องกำลังมาเรื่อย
แล้วๆนะนะครับ ส่งมอบความสุข
เสียงแหบเสียงแหงเหมือนบ่ได้นอน
เอาธรรมดา งานหลายงานหลาย เอาฟังต้นฉบับครับ
ฟังครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ของพ่อโจยิ้มแน่ เออ ครับ รออีหลี รอในยูทูบอยู่บ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอฟซีสาวน้อยบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ เอาพี่น้องครับ ฝากอีกศิลปินนะครับ ลูกครึ่งฝรั่งวัย 12 ปีครับ มื้อนี้น้องโจมานำเสนอครับ น้องโซเฟียเพชรบ้านแพง